สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูโบจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วย ขนาด รูปร่าง รูปทรงค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีหนึ่งกระดาษสีรูปทรงค่ะ กาว แล้วก็ใบงานค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนกันได้เลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ครูโบมีรูปตัวอย่างอยู่ อีกฝั่งหนึ่งให้เด็กๆได้สังเกตนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้รูปไหน เราสามารถเลือกได้แล้ว เราก็ลงมือทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ใช้รูปทรงสามเหลี่ยม เริ่มต้นทำใบไม้ ใบไม้จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ใช้กาวทา แล้วก็แปะลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่เตรียมไว้ให้เลยค่ะ พอแปะรูปทรงสามเหลี่ยมครบสามชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปลำต้นเราจะใช้ดินสอมาวาดให้มันเป็นรูปทรงของลำต้นนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีและตกแต่งลำต้นได้ด้วยตนเองเลยค่ะ อีกฝั่งของช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ยังเหลือพื้นที่ว่าง คุณครูก็จะเลือกเป็นรูปทรงของเป็นลูกโป่งนะคะ ใช้รูปทรงวงกลมทากาว แล้วแปะเหมือนแบบที่เป็นตัวอย่างเลยค่ะ สีของลูกโป่งเราสามารถกำหนดเองได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้สีเหมือนของคุณครู เรามีรูปทรงวงกลม เป็นสีไหน เราก็สามารถใช้สีนั้นได้เลยค่ะ พอแปะรูปทรงกลมครบสามรูปแล้ว เราก็จะมาวาดเชือกนะคะ มาโยงเชือกให้ครบเส้น แล้วก็สามารถตกแต่งออกแบบรูปทรงที่เราต้องการได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จและสวยงามแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปกิจกรรมที่ตัวเองทำนะคะ ลงมาในไลน์กลุ่มในห้องเรียนของเราด้วยนะ มาส่งให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมผลงานของตัวเองด้วยค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ